พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี 2566 ได้มอบคำขวัญว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีโดยขอให้เด็กทุกคนมองไปถึงอนาคตตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหาความรู้และเรียนรู้ถึงการร่วมมือระหว่างคนแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันเพื่อช่วยกันดูแลรักษาประเทศให้มั่นคงและมีอนาคตที่ดีรวมถึงการปรับทัศนคติของระบบการศึกษาที่ต้องสร้างความเข้าใจอย่างถ่องแท้มีกระบวนการคิดวิเคราะห์เป็นขั้นตอนตลอดจนเสริมสร้างทักษะในการประกอบอาชีพในโลกศตวรรษที่ 21 ที่ต้องมีความรู้และทักษะหลากหลายด้านรองรับการแข่งขันในอนาคตโดยคาดหวังว่าเด็กทุกคนจะร่วมนำพาประเทศเดินหน้าได้อย่างสงบสุขปราศจากความขัดแย้งและบิดเบือนพร้อมฝากทุกหน่วยงานดูแลเด็กซึ่งเป็นผ้าขาวโดยต้องไม่ทำให้ผ้าเปรอะเปื้อนเป็นสีอื่นเพราะต้องการให้เป็นผ้าขาวที่มีคุณภาพที่จะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยและปลอดภัยในวันข้างหน้า
การศึกษาคงไม่ใช่ในเรื่องของการเรียน การศึกษาเรียนเพื่อรู้อย่างเดียว แต่เราจะต้องศึกษาให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ มีหลักคิดที่ถูกต้อง มีกระบวนการคิดรู้จักคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ซึ่งมันอาจจะยากนิดหน่อยเพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับ ถ้าเราอยากได้อะไรก็ตามเราต้องเดินหน้าไปอย่างไร ไอ้นี้เป็นวิธีการที่ถูกหรือไม่ ถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะดีหรือไม่ ทุกอย่างมันอยู่ในตัวเราทุกคน ผมคิดว่าทุกคนก็มุ่งหวังที่จะไปสู่อนาคตที่ดี มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี มีชีวิตความอยู่ที่ดีนะครับ เราต้องก้าวไปถึงจุดนั้นด้วยอะไรบ้าง ด้วยตัวเราเองเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้จริงๆ
ด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าวันเด็กแห่งชาติซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 14 มกราคมกระทรวงศึกษาธิการนำคณะสภานักเรียนเข้าคารวะและรับฟังโอวาทจากนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งทางสภานักเรียนจะได้มีการนำเสนอมุมมองเพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของประเทศด้วย
วันเด็กซึ่งก็จะได้ทราบว่าเด็กๆเองเนี่ยเขามีแนวคิดอะไรโดยเฉพาะยิ่งวันนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเร็วอ่ะเป็นเร็วเปลี่ยนอยู่แล้วแต่เป็นเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่เด็กได้มาแล้วก็ได้มาเสนอแนะต่างๆเนี่ยมันก็เป็นมุมมองที่ผู้ใหญ่อย่างพวกเราท่านนายกเองนะคะอย่างกระทรวงก็ดีใจแล้วก็อยากจะได้เห็นมุมมองต่างๆของเด็กๆตรงนี้เพื่อที่จะเราจะได้นำมาขับเคลื่อนแล้วก็เป็นมุมมองที่จะได้มาทำงานกันต่อไป
ขณะที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนพร้อมจัดงานวันเด็กแห่งชาติปี 2566 เช่นที่ทำเนียบรัฐบาลจะเปิดศูนย์แถลงข่าวรัฐบาลตึกนารีสโมสรจำลองห้องแถลงข่าวเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกฝึกทดลองอ่านข่าวพร้อมร่วมสนุกเล่นเกมรับแจกของขวัญของที่ระลึกมากมายส่วนกระทรวงวัฒนธรรมเปิดแหล่งพิพิธภัณฑ์และอุทยานประวัติศาสตร์ทั่วประเทศพร้อมเชิญชวนเด็กไทยร่วมกิจกรรมเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของชาติขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดูแลความปลอดภัยตามสถานที่จัดงานต่างๆและพร้อมป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ